ซีรีส์เรื่องนี้มี gift voucher มอบให้ทันทีนะฮะ โอ้นี่คือความพิเศษที่ทาง Central แล้วก็ Netflix เนี่ยมอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ เชิญชวนครับเล่นเกมได้ฟรีนะครับ ไม่สนุกกันได้ฟรีถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ gift voucher สองร้อย บาทจากทาง Central รออยู่นะฮะ แล้วถ้าถามว่าได้แล้วพรุ่งนี้มาเล่นอีกได้ไหมได้เลย ระบบเราจะล้างทุกวันได้แล้วได้อีกก็ได้นะครับ เรามี gift voucher เพียงพอที่จะให้สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านที่สามารถผ่านทั้งหมด สาม ด่านกับเราได้นะฮะ
ต้องถือยังไงอะ
นี่เอาวากดลงไปตามเลยค่อยๆกด
จิ้มจิ้ม
ด่านที่สองเล่นเสร็จแล้วอย่าลืมนะครับแอลกอฮอล์เจลนะครับเรามีบริการด้วยแน่นอนฮะกับการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะครับอันนี้ต้องเน้นย้ำด้วยนะอาจจะต้องมีการเว้นระยะห่างการใส่แมสนะครับล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลนะฮะ
ได้ยังได้ยังได้ยัง ต้องจิ้มแน่นๆลูกจิ้มจึกจึกจึกแรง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 
แล้วผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่จะพกมาส่วนตัวด้วยโอ้โหอันนี้น่ารักมาก นะครับก็ต้องช่วยกันทุกๆฝ่ายอะเนาะ
ป๊าป๊าใช้จิ้มจิ้มเอาจิ้ม
เราเปิดประเทศมาแล้วนะฮะในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาครับ
เอาไว้ต้องจับดีๆ
ถือว่าโอเคอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะ
นี่ป๊าป๊าได้แล้วป๊าป๊าช่วย
เพราะฉะนั้นเรายังต้องการห้ามตกต่อไป
เร็วเร็วป๊าป๊าช่วย
อีกหนึ่งกิจกรรมตอนนี้ผมอยู่ที่ฐานแกะน้ำตาลครับด่านที่สองแล้วฮะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วยยิ้มแย้ม happy วันครอบครัวฮะ
เร็ว
อ่ะน้องแต่งตัวมามี gift voucher นะฮะ เชิญเลยนะครับเล่นฟรีนะครับคุณลูกค้าทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามแต่นะครับเล่นแล้วก็ร่วมสนุกกับเราได้ฟรีนะฮะผมเน้นย้ำว่าฟรีนะครับงานนี้
อ่ะไหนถือถือสองอัน
Central ร่วมกับ Netflix นะครับอ่ากับซีรีส์เรื่องนี้แหละมาลองความสามารถกันดูได้วิดีโอได้
โชว์สิ ไม่ถือแล้วโชว์สิ
ฟังกฎกติกาจากพี่เขาให้ดีฮะ
เย้
ค่อยๆแกะไปครับยังมีเวลาอีกเยอะเลยแต่ถ้าแตกแล้วเสียดายเลยนะ ฝากเป็นตัว